พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ไม่มีความยุติธรรม ไม่มีอนาคต สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรม พระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับ เราอาจจะมีความรู้สึกว่าบางทีการที่เรามาพบองค์พระผู้เป็นเจ้า และเราได้มาเชื่อพึ่งพระองค์นั้น เราจะได้รับการอวยพรตลอดเวลา และเราจะไม่พบกับปัญหานะครับ นี่เป็นความเข้าใจของคริสเตียนของผู้เชื่อทั้งหลายนะครับ แต่อย่าลืมว่าคนอิสราเอลได้รับการเลือกสรรจากพระเจ้า เป็นประชากรเผ่าพันธุ์พิเศษที่พระเจ้าเลือกสรรตั้งไว้และประกาศจะอวยพรจะดูแลพวกเขานะครับ แต่ว่าในเวลานี้ในช่วงที่เรากำลังอ่านในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าได้หันหลังให้กับเขา พระเจ้าได้ไปอยู่ฝ่ายศัตรู โดยยืมมือของชาวบาบิโลนที่จะเข้ามาทำลายล้างเฆี่ยนตีพวกเขาเพื่อให้เขาสำนึกถึงสิ่งที่พวกเขาได้ปฏิเสธพระเจ้า และทำให้พระเจ้าทรงพระพิโรธนะครับ แต่ภาพที่น่าสนใจในบทนี้ที่เราจะเห็นนั่นก็คือกษัตริย์ที่ชั่วร้ายของอิสราเอลในเวลานั้น คือกษัตริย์เซเดคียานั้น ผู้ซึ่งก่อนหน้านี้เขาไม่เคยใส่ใจพระดำรัสตักเตือนของพระเจ้าที่ผ่านเยเรมีมาถึงเขาเลยนะครับ แต่ว่าในขณะนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาจนตรอกนะครับ เขากำลังถูกกองกำลังของบาบิโลน กองทัพบาบิโลนที่เรืองอำนาจนั้นมาคุกคามและก็มาล้อมกรุงอยู่ และเขาไม่รู้จะทำอย่างไร เขาจึงหันไปหาเยเรมี หันไปหาพระเจ้า เรียกร้องขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าแต่น่าเสียดายครับเวลาของเขาหมดลงแล้วเขาจะต้องพบกับการตีสอนการเฆี่ยนตีที่เจ็บปวดมากนะครับซึ่งเราจะพบกับเรื่องราวลำดับเหตุการณ์ต่างๆในพระธรรมของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้ อยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสิบสี่ ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสิบสี่ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เยรูซาเล็มจะตกเป็นของเนบูคัดเนสซาร์ ต่อไปนี้เป็นถ้อยคำซึ่งมาจากพระยาเวห์ถึงเยเรมี เมื่อกษัตริย์เสเดคียาทรงใช้ปาชเฮอร์บุตรมันคียาและปุโรหิตเสฟัญญาบุตรมาอาเสยาไปหาเยเรมีว่า ขอจงทูลถามพระยาเวห์เพื่อเรา เพราะเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์บาบิโลนกำลังทำสงครามกับเรา บางทีพระยาเวห์จะทรงทำกับเราตามบรรดาพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์และจะทรงทำให้เนบูคัดเนสซาร์ถอยทัพไปจากเรา แล้วเยเรมีบอกเขาทั้งสองว่า ท่านจงทูลเสเดคียาดังนี้ว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า นี่แน่ เราจะหันอาวุธที่อยู่ในมือของเจ้ากลับมาซึ่งเจ้าใช้สู้รบกับกษัตริย์บาบิโลนและคนเคนเดียซึ่งกำลังล้อมเจ้าอยู่นอกกำแพง และเราจะรวบรวมมันมาไว้ในใจกลางเมืองนี้ เราเองจะต่อสู้กับเจ้าด้วยมือที่เหยียดออกและด้วยแขนที่แข็งแรงด้วยความกริ้วด้วยความเกรี้ยวกราดและความโกรธอย่างรุนแรง และเราจะโจมตีชาวกรุงนี้ทั้งคนและสัตว์ซึ่งจะตายด้วยโรคระบาดร้ายแรง พระยาเวห์ตรัสว่า ภายหลังเราจะมอบเสเดคียากษัตริย์ของยูดาห์และบรรดาข้าราชการของเขา และประชาชนเมืองนี้ซึ่งรอดตายจากโรคระบาด ดาบและการกันดารอาหารไว้ในมือของเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลน และมอบไว้ในมือศัตรูของเขาทั้งหลาย ในมือคนเหล่านั้นที่แสวงหาชีวิตของเขา ท่านจะฟันเขาเสียด้วยคมดาบ ท่านจะไม่สงสารเขาหรือไว้ชีวิตเขา หรือมีความเมตตาต่อเขา และเจ้าจงพูดกับชนชาตินี้ว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า นี่แน่ เราตั้งวิถีแห่งชีวิตและทางแห่งความตายไว้ต่อหน้าเจ้า คนที่อยู่ในเมืองนี้จะตายด้วยดาบด้วยการกันดารอาหารและด้วยโรคระบาด แต่ผู้ที่ออกไปมอบตัวกับชนเคนเดียที่ล้อมเจ้าอยู่นั้นจะมีชีวิตอยู่ และจะมีชีวิตของตนเป็นบำเหน็จสงคราม พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะเราได้มุ่งหน้าต่อสู้เมืองนี้ด้วยความร้ายไม่ใช่ด้วยความดี คือเมืองนี้จะถูกมอบไว้ในมือของกษัตริย์บาบิโลน และท่านจะเผามันเสียด้วยไฟ ข้อความถึงราชวงศ์ของดาวิด จงกล่าวต่อราชวงศ์ของกษัตริย์ยูดาห์ว่า จงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ ราชวงศ์ของดาวิดเอ๋ย พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า จงให้ความยุติธรรมในเวลาเช้า จงช่วยกู้ผู้ที่ถูกปล้นให้พ้นจากมือผู้บีบบังคับ เกรงว่าความโกรธของเราจะออกไปเหมือนไฟ และเผาไหม้อย่างที่ไม่มีใครดับได้ เพราะการกระทำอันชั่วช้าของพวกเจ้า นี่แน่เราต่อสู้เจ้า ชาวที่ลุ่มเอ๋ยศิลาแห่งที่ราบเอ๋ย พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ พวกเจ้าผู้กล่าวว่า ใครจะลงมาต่อสู้กับเรา หรือใครจะเข้ามาในที่อาศัยของเรา เราจะลงโทษพวกเจ้าตามผลแห่งการกระทำของเจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เราจะก่อไฟไว้ในป่าของเมืองนั้น และไฟนั้นจะเผาผลาญทุกสิ่งที่อยู่รอบเมืองนั้น จบพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบสี่ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้นะครับให้เราเข้าใจนะครับว่าพระธรรมบทนี้ไม่ได้เรียงลำดับเวลาก่อนหลังต่อจากบทที่แล้วแต่อย่างใดนะครับ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์หนึ่งระหว่างกษัตริย์เสเดคียากับเยเรมีที่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ ซึ่งเยเรมีได้ให้คำตักเตือนสุดท้ายแก่กษัตริย์เสเดคียาเกี่ยวกับความพินาศที่ใกล้เข้ามาของกรุงเยรูซาเล็มนะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าได้บันทึกเอาไว้ว่า ต่อไปนี้เป็นถ้อยคำซึ่งมาจากพระยาเวถึงเยเรมีเมื่อกษัตริย์เสเดคียาทรงใช้ปาชเฮอบุตรมันคียาและปุโรหิตเสฟัญญาบุตรมาอาเสยาไปหาเยเรมี คุณผู้ฟังครับในบทที่แล้วได้กล่าวถึงเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นก่อนการรุกรานครั้งแรกของบาบิโลนในการต่อสู้ยูดาห์และเยรูซาเล็มนะครับ แต่ภาพเหตุการณ์ตอนนี้ก็ข้ามไปข้างหน้าถ้านับกันก็เกือบจะยี่สิบปีเลยนะครับ กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งยูดาห์นั้นคือกษัตริย์เสเดคียาครองบัลลังก์อยู่นะครับบาบิโลนได้มารุกรานยูดาห์ไปแล้วสองครั้งก่อนหน้านี้ ปาชเฮอที่ว่านี้นะครับ เป็นคนละคนกับปาชเฮอในบทที่แล้วนะครับในบทนั้นปาชเฮอคนนั้นเป็นบุตรชายของอิมเมอร์ แต่ปาชเฮอคนนี้เป็นบุตรชายของมันคียานะครับ ปาชเฮอคนก่อนนั้นน่ะถูกจับตัวไปยังบาบิโลนแล้วสิ้นชีวิตที่นั่นไปแล้วนะครับในตอนนี้เราเห็นว่าคนบาบิโลนได้เริ่มการรุกรานครั้งสุดท้ายต่อสู้เยรูซาเล็มโดยการล้อมกรุงนั้นไว้นะครับ ในโมงยามอันมืดมนนั้น กษัตริย์เสเดคียาผู้ชั่วร้ายก็ได้ส่งผู้แทนสองคนไปหาเยเรมีผู้เผยพระวจนะชราผู้ที่เน้นหลักข้อเชื่อเดิม ซึ่งเราทราบน้อยมากนะครับเกี่ยวกับชายสองคนนี้ที่ไปหาเยเรมี แต่เรารู้ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นปุโรหิตเชื้อสายของอาโรนและมียศตำแหน่งสูงนะครับดังนั้นกษัตริย์จึงส่งเขาไปหาผู้เผยพระวจนะและสอบถามโดยกล่าวว่า ขอจงทูลถามพระยาเวห์เพื่อเรา เพราะเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์บาบิโลนกำลังทำสงครามกับเรา บางทีพระยาเวห์จะทรงทำกับเราตามบรรดาพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์ และจะทรงทำให้เนบูคัดเนสซาร์ถอยทัพไปจากเรา เมื่อกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์และกองกำลังของบาบิโลนมาล้อมกรุงเยรูซาเล็มอยู่นั้นนะครับน่าสนใจที่กษัตริย์เสเดคียาซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นกษัตริย์ผู้ชั่วร้ายองค์สุดท้ายแห่งยูดาห์ก็เริ่มมีความสนใจเรื่องพระเจ้าขึ้นมา แล้วก็อยากจะรับรู้ว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้า คือองค์พระเจ้าที่พวกเขาได้ละทิ้งนั้นบัดนี้จะทรงกลับมาช่วยเขาให้พ้นจากเงื้อมือของกองทัพบาบิโลนหรือไม่ แม้ว่าเสเดคียาจนถึงบัดนี้นะครับเขาไม่มีเวลาให้พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของตนเลยนะครับ วิกฤตการณ์ต่างๆก็ทำให้คนเราหมายพึ่งเรื่องราวของพระเจ้าขึ้นมาได้ในยามที่พบกับความยากลำบากใช่ไหมครับดังนั้นเราจะเห็นว่ากษัตริย์ที่ไม่เอาพระเจ้าผู้นี้ก็หวังว่าพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์พระเจ้าของบรรพบุรุษของเขาก็คงจะมาช่วยเหลือเขาเหมือนกับที่เคยได้ช่วยในอดีตมาแล้วนะครับ และในพระคัมภีร์ได้บันทึกเอาไว้ว่าเยเรมีได้บอกเขาทั้งสองว่า ท่านจงทูลเสเดคียาดังนี้ว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า นี่แน่ เราจะหันอาวุธที่อยู่ในมือของเจ้ากลับมา ซึ่งเจ้าใช้สู้รบกับกษัตริย์บาบิโลนและคนเคนเดียซึ่งกำลังล้อมเจ้าอยู่นอกกำแพง และเราจะรวบรวมมันมาไว้ในใจกลางเมืองนี้ ในตอนนี้พระเจ้าได้ทรงมีคำตอบมีข้อความที่ค่อนข้างหนักรุนแรงสำหรับกษัตริย์ชั่วร้ายองค์นี้โดยผ่านผู้เผยพระวจนะเยเรมีพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะหันอาวุธเหล่านั้นของกองทัพยูดาห์ให้มาต่อสู้พวกเขาเอง นี่หมายความว่าคนบาบิโลนจะยึดอาวุธทั้งหลายของคนยูดาห์แล้วก็จะใช้อาวุธของพวกเขานั่นแหละมาฆ่ามาต่อสู้พวกเขา และยิ่งกว่านั้นคนบาบิโลนที่กำลังล้อมกรุงนี้จะทะลวงเข้ามาในกรุงและจะส่งสัญญาณว่าพวกยิวพ่ายแพ้แล้วนะครับ ซึ่งพระเจ้าจะหันกลับมาต่อสู้พวกเขาด้วยพระพิโรธเพราะว่าพวกเขาเมินเฉยและละเลยต่อพระเจ้าตลอดเวลา ซึ่งตอนนี้พวกเขาหมดโอกาสที่จะได้รับการปลดปล่อยการช่วยกู้จากพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้านั้นได้ใช้มือของคนเคนเดียของคนบาบิโลนที่จะมาสั่งสอนพวกเขามาตีสอนพวกเขาเฆี่ยนตีพวกเขาในการที่พวกเขาละทิ้งพระเจ้านั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับบางทีเราฟังแล้วก็มีความรู้สึกเจ็บปวดใจน่าสงสารคนของพระเจ้าแต่วันนี้เป็นวิธีการที่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจเป็นพระประสงค์ดั้งเดิมเป็นความรักและพระเจ้ามีแผนการที่จะสั่งสอนพวกเขาแล้วจะทรงช่วยรักษาพวกเขาและจะปลดปล่อยพวกเขาในอนาคตที่จะมาถึงอย่างแน่นอนนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่เข้าใจแต่เราต้องเข้าใจว่าพระเจ้ามีพระประสงค์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับ ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญ จากหนังสือพลังประจำวัน ที่อธิบายเพิ่มเติมใน พระธรรมเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบสี่ มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้นะครับ ซึ่งมีใจความว่า นี่คือประวัติศาสตร์ช่วงสุดท้ายของยูดาห์ในฐานะชาติ ขอให้เราจำไว้ว่าหนังสือเยเรมีย์ไม่ได้เรียงลำดับเหตุการณ์ตามเวลาที่เกิดตามไทม์ไลน์นะครับ ผู้เผยพระวจนะ คงจะมองเห็นถึงความย้อนแย้งที่เกิดขึ้น เพราะว่าเมื่อสถานการณ์ย่ำแย่มากแล้ว บรรดาผู้นำเพิ่งจะมาขอคำปรึกษาจากท่านนะครับ แต่ว่าพระราชาก็ยังทรงมีความหวังลมๆแล้งๆว่า บางทีพระเจ้าจะทรงทำการอัศจรรย์อย่างที่ทรงทำมาในอดีต ไม่ว่าพวกเขาสมควรจะได้รับโทษอะไร มันก็ยังเป็นเรื่องน่าเศร้า เมื่อเรามาคิดถึงชะตากรรมที่ยูดาห์จะได้รับ คุณผู้ฟังครับความทรงจำที่ผู้คนมีร่วมกันถึงช่วงเวลาอันรุ่งเรืองในยุคของกิเดโอนยุคของโยชูวาและดาวิด ได้จางหายไปสิ้น เมื่อพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้อันน่าอัปยศอดสู พระเจ้าจะยังทรงไม่ปรากฏพระองค์อยู่ต่อไปเช่นนี้อีกหรือ สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็คือพระเจ้าทรงอยู่แต่ทรงอยู่ข้างเดียวกับศัตรูเสียแล้ว พระองค์ทรงมีแผนการอันชอบธรรม ให้คนของพระองค์ต้องถูกเนรเทศ การที่ประชากรของพระองค์ต้องสูญเสียแผ่นดินสิ้นเอกราชสิ้นชาติและไร้ซึ่งอิสรภาพนั้น เป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับพวกเขาในระยะยาว นี่คือสิ่งที่กษัตริย์เสเดคียาไม่ทรงต้องการรับรู้นะครับ คุณผู้ฟังครับมีบ่อยครั้งแค่ไหนบ้างที่เราปฏิเสธการทรงนำของพระเจ้าเพียงเพราะว่าสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราหวังไว้ หรือเพียงเพราะว่า เราไม่เข้าใจ ภาพรวมของสิ่งที่จะเกิดขึ้น มีอีกแนวคิดหนึ่งนะครับที่ซ้อนทับไป บนเรื่องราวความพ่ายแพ้และความอับอายของชาตินั้น ซึ่งเป็นการประกาศถึงหลักการนิรันดร์ในข้อสิบสอง เป็นสิ่งที่เราพยายามทำได้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามคือจงให้ความยุติธรรมในเวลาเช้า พระวจนะของพระเจ้าตรัสเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณผู้ฟังครับในพระธรรมมีคาบทที่หกข้อแปดได้กล่าวเอาไว้ว่า มนุษย์เอ๋ยพระองค์ทรงสำแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดี และพระยาเวทรงประสงค์อะไรจากเจ้า นอกจากให้ทำความยุติธรรมและให้รักความเมตตา และให้ดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าของเจ้าด้วยความถ่อมใจ และในพระธรรมอาโมสบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่ได้กล่าวเอาไว้ว่า แต่จงให้ความยุติธรรมหลั่งไหลลงอย่างน้ำ และให้ความชอบธรรมเป็นอย่างลำธารที่ไหลอยู่เป็นนิจ และในพระธรรมลูกาบทที่สิบแปดข้อหนึ่งถึงข้อแปดได้กล่าวเอาไว้ว่า พระเยซูตรัสอุปมาเรื่องหนึ่งให้พวกเขาฟังเพื่อสอนว่าเขาทั้งหลายควรอธิษฐานอยู่เสมอ และไม่อ่อนระอาใจ พระองค์ตรัสว่า ในเมืองแห่งหนึ่งมีผู้พิพากษาอยู่คนหนึ่ง เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวพระเจ้าและไม่เห็นแก่มนุษย์ด้วย ในเมืองนั้นมีหญิงม่ายคนหนึ่งมาหาท่านพูดว่า ขอให้ความยุติธรรมแก่ดิฉันในการสู้ความเถิด แต่ผู้พิพากษาคนนั้นไม่ยอมทำ จนเวลาผ่านไปนาน แต่ภายหลังเขานึกในใจว่า แม้ว่าข้าจะไม่เกรงกลัวพระเจ้าและไม่เห็นแก่มนุษย์ แต่เพราะแม่ม่ายคนนี้มาทำให้ข้าลำบาก ข้าจะให้ความยุติธรรมแก่นาง เพื่อไม่ให้นางมารบกวนให้รำคาญใจบ่อยๆ และองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า จงฟังคำที่ผู้พิพากษาอธรรมคนนี้พูด พระเจ้าจะไม่ประทานความยุติธรรมแก่คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ คือพวกที่ร้องถึงพระองค์ทั้งกลางวันกลางคืนหรือ พระองค์จะทรงอดทนได้หรือ เราบอกพวกท่านว่า พระองค์จะประทานความยุติธรรมแก่พวกเขาโดยเร็ว แต่เมื่อบุตรมนุษย์มาท่านจะยังพบความเชื่อในแผ่นดินโลกหรือ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าสองสามตอนที่เราได้อ่านผ่านไปนั้นเป็นสิ่งที่เตือนใจเราทั้งหลายนะครับว่าเราจงอย่ามีความท้อถอยหรือจงอย่าสิ้นหวังในการที่จะกระทำความดีในการที่จะกระทำการร้องทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าเมื่อพระเจ้าทรงตั้งพระทัยที่จะช่วยกู้เราแล้วนะครับแม้ว่าเวลานี้เรายังเผชิญกับความทุกข์ยากอยู่นะครับเราร้องทุกข์ต่อพระเจ้าเหมือนกับว่าพระองค์ไม่ทรงฟังแต่ว่าแน่นอนครับเมื่อเราบากบั่นอดทนสู้ทนภาคเพียรอธิษฐานร้องทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าร่ำไปแน่นอนว่าพระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้เวลานั้นผ่านไปเนิ่นนานจนเกินไปเหมือนที่เรารู้ว่าพระเจ้านั้นจะมาทันเวลาเสมอพระองค์ไม่เคยช้าและไม่เคยสายนะครับขอให้เราอย่าพึ่งท้อถอยจงภาคเพียรจงบากบั่นเข้าเฝ้าพระเจ้าร้องทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลานะครับและเมื่อเวลามาถึงเราก็จะได้รับความชื่นชมยินดีจากพระองค์ครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
คุณหรือคือผู้หมดหวังชีวีฉันจะช่วยชี้ยินดีเป็นที่ปรึกษา ขอคุณได้โปรดฟังธรรมด้วยความปรีดา แม้ปรารถนาไปหาสันติสุขนั้น
ทางไหนทางใดที่ในโลกนี้ สันติชีวิตความหวังไม่มีอย่างฝัน ล้วนทางพินาศเป็นทาสบาปเป็นทางนั้น หันกลับไม่ทัน ชีพนั้นพลันสิ้นสูญ ทางสายใหม่ หนทางสายซึ้งจะจุดดึงคุณพ้นอาดูล ประตูทางนั้นคับแคบและแสนอบอุ่น
ไปสู่ความบริบูรณ์
แห่งรัก นิรันดร์
พระคริสต์สถิตอยู่ในทวารถ้าหากต้องการสันติสุขสู่สวรรค์
ขอสารภาพ ความบาปที่ก่อชีวัน พระองค์เที่ยงธรรมจะยกโทษโปรดปราณ ทางสายใหม่ หนทางสายซึ้งจะจุดดึงคุณพ้นอาดูล ประตูทางนั้นคับแคบและแสน
อบอุ่น ไปสู่ความบริบูรณ์
แห่งรัก นิรันดร์
พระคริสต์สถิตอยู่ในทวาร ถ้าหากต้องการเคลื่อนที่สุขสู่สวรรค์
ขอสารภาพ ความบาปที่เกาะชีวัน พระองค์เที่ยงธรรมจะยกโทษโปรดพระ